ไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม
เอาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
CHANGOK TOUR Online ครับวันนี้เราก็
ยัง ไม่ทันขึ้นเขาเลย
จะมารีวิวนะครับเทคนิคการขับรถจากกูรูผู้เชี่ยวชาญนะครับในการใช้รถทั่ว
โอ้ยไม่ใช่
ทางหลวงแทบทั่วประเทศยกเว้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ไม่ใช่กูรูเก๊ แค่คนขับรถธรรมดาเฉ
<laughs> ครับจาก วันนี้เรา
ยๆ เออ
ทำความรู้จักกับ คุณหมอนะครับวิทยากร
วิทยากร เก๊
<laughs> ชอบพูดกูรูเก๊นะ
เก๊
แต่เชี่ยวชาญมากนะ นายแพทย์ศิโรจน์น้อยวันนะครับจากโรงพยาบาลราชบุรีวันนี้มาหาเราที่เชียงรายก็จะพาทุกท่าน ไปนะครับ survey ทางหลวง 1149 นะ 1149 ก็อาจจะเอาเทคนิคในการขับรถเส้นทางต่างๆซึ่งคุณหมอชอบ เป็นหมอที่ชอบขับรถนะ คือถ้าใฝ่ฝันได้ก็อยากเป็นคนขับรถเมล์
ไม่เอารถหัวลากเอารถหัวลากหัวลาก
<laughs> เอาขับรถเอารถหัวลากอ๋ออยากขับเทรลเลอร์
อ่า
เป็นคนชอบขับรถนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ขับรถเยอะๆอย่างนี้ก็หาได้ยากนะครับจึงมีประสบการณ์ตรง ไม่ว่าจากการทำช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นการทำ remap หรือกล่องพ่วง คุณลุงแกจัดมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน
แต่ต้องย้ำอีกทีนะว่าเก๋ แค่มุมมองของผู้ใช้งานคนหนึ่งยังไม่เรียกว่ากูรูอะไรนะคะ
เป็น มุมมองของผู้ใช้งานคนหนึ่งที่ผ่านมาหลายกิโลหลายพันกิโลแล้วกัน ผ่านมาหลายรูปแบบก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเขาเรียกว่าใช้จริงก็คือรู้จริงกว่าคนที่วิเคราะห์จากวิชาการเนาะว่าเราวิเคราะห์อยู่บนฐานข้อมูล เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันวันนี้เรามากับ Pajero Sport All New นะ All New Pajero Sport ปี 2015 นะครับโอ้คันนี้จัดเต็ม
ไม่เต็มรถเดิมๆโอ้ย
เราเดิมๆนะ เพิ่มเติมคือความแรงนะครับ โอเคเส้นทางจะเป็นยังไงบ้างก็รอติดตามครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะมาขอความรู้จากพี่หมอหน่อยว่าระบบอะไรนะ
เดิมเดิม รอติด
i Sport ใช่ไหม
Blind
Blind อะไรนะ Blind Spot อุปกรณ์
คือรถเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ตัวช่วยเยอะทำให้เราขับขี่ได้สบายและปลอดภัยขึ้นใช่ไหมครับ อย่างตัวนี้ตัว Pajero Sport ตัวปี 2015 ที่เรียกว่าเป็น All New ตัวแรก มันก็จะมีระบบเตือนมุมอับสายตาด้านข้างเขาจะถ้าของตัวนี้เขาเรียก Blind Spot Warning System หรือย่อว่า BSW
ครับ
รถบางรุ่นก็จะบอก Blind Spot Monitoring System ก็อันเดียวกันก็คือเตือนมุมอับด้านข้าง
อันเดียวกัน
กรณีที่ สมมุติ เราวิ่งตีคู่กันเป็นเลน2เลน3เลนเนี่ยแล้วมีรถตีคู่ขึ้นมาด้านข้าง มันก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแล้วเตือนให้เราเห็นที่มุมกระจกด้านข้างก็จะขึ้นเป็นสัญญาณไฟสีส้มเหลืองขึ้นมา
ครับ
กรณีนี้ถ้ารถตีคู่ขึ้นมาแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเปลี่ยนเลน นอกจากไฟเตือนสีส้มหรือเหลืองที่ขึ้นที่ขอบกระจกแล้วมันจะมีเสียงเตือนติ๊ดๆด้วยถ้าสมมุติว่ามีรถตีข้างมา
ครับผม
ก็เทคโนโลยีก็ช่วยฮะช่วยได้เยอะเหมือนกันเป็นอะไรที่อำนวยความสะดวก ใช้ดีครับโอเคเลยตัวนี้ก็มีในรถหลายรุ่นแล้วตอนนี้ blind spot คือแต่ก่อนมันคงสงวนไว้ในรถหรูอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นอุปกรณ์ที่คงจะมีราคา แต่ว่าเดี๋ยวนี้รถถูกก็มีเหมือนกัน ก็มีในหลายรุ่นแล้ว ในสำหรับในส่วนของ PPV เนี่ยก็เพิ่งมามีในตัวนี้ตอนปี 2015 กับ Everest ครับ
สิ่งที่ควรระวังฮะ
เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมดังตึ๊ดๆๆเพราะว่าเปลี่ยนเลนแล้วมี D-Max ตีคู่มา
อ่านั่นแหละที่ อ่าครับ
มันก็ช่วยเราเยอะเหมือนกัน นอกจากคือระบบพวกนี้ไม่อยากให้มองว่ามีระบบช่วยแล้วเราก็ปล่อยให้หน้าที่ระบบหมด จริง ๆ แล้วมันก็เป็นสำนึกเรื่องความปลอดภัยของคนขับ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนเราก็ต้องมองด้านเลนที่เราจะไปให้มันเรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
แต่บางทีก็ต้องยอมรับว่ามนุษย์เราก็ไม่ยังไงดีอะก็อาจจะไม่ได้ระวัง100%การมีระบบพวกนี้มันก็ช่วย คือมัน assist คือมันช่วยเราให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น มีก็ดีมากกว่าไม่มีแน่นอนครับ แต่ว่าในการมีก็ไม่อยากให้ละเลยว่าพึ่งระบบหมด เพราะจริง ๆ แล้วเราเป็นคนขับ เราต้องคุมระบบคืออย่าให้มันคุมเรา แต่ถ้าช่วยกันได้ก็ดี ก็มองว่าอย่างนั้นเนาะ
แล้วมุมไหนจุดไหนที่มันช่วยเราไม่ได้เช่นอะไรข้อจำกัดข้ออะไรเช่นนะเดี๋ยวจะเพิ่งบอก
ถ้า blind spot นี่ข้อจำกัด ของรถรุ่นอื่นผมไม่รู้นะ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้ในคู่มือการใช้รถมันจะเขียนแล้วว่าระบบทำงานที่ความเร็ว 20ถึง 140 แล้วก็ตรวจจับวัตถุที่เป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์นี่ก็อาจจะไม่ตรวจจับต้องเป็นวัตถุที่อาจจะต้องมีมิติมีด้านกว้างยาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าของระบบนี้ก็เอ่ยไว้แค่นี้ฮะ
ครับ ใช้ล้อตรวจจับมอไซค์ <laughs> หัวเราะดังไปนะ
โอ้ยเนาะ
ก็มันเป็นอะไรเขาเรียกเรดาร์ใช่ไหมครับทำงานระบบเรดาร์
ไอ้ blind spot warning นี่คนละเรื่องกันไอเรดาร์นั่นมันไอระบบที่ว่ามันใช้คำว่าเตือนการชนด้านหน้า
อ๋อ อ๋อ
จริงๆ ใช้คำว่าเตือนนี่ จริงๆ ถ้าใช้ตามอย่างรถคันนี้จะใช้คำว่าระบบ FCM
อ๋อ
Forward Collision Mitigation System Mitigation คือบรรเทา
อ๋อ
Collision คือชน Forward คือด้านหน้า
อ๋อ อ๋อ
บรรเทาการชนด้านหน้า
ยันหน้า
บรรเทาก็หมายความว่าลดโอกาสที่จะเกิดไม่หมายความว่าจะไม่เกิด
อ๋อ
ไม่ใช่มีแล้วคนชอบถามมีแล้วทำไมยังชน
ครับ
ต้องกลับไปดูว่าระบบทำงานที่เงื่อนไขอะไรบ้าง
อ๋อ
และจะไม่ทำงานที่เงื่อนไขอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าของรถคันนี้มันจะบอกไว้ว่าทำงานที่ความเร็วไม่เกิน 30 หรือความเร็วสัมพันธ์กับคันหน้าไม่เกิน 30 นั่นก็แปลว่าสมมุติเราวิ่งมา
อืม
120 คันหน้าวิ่ง 60 นี่ระบบไม่ทำงานเกิน 30 แล้วเนื่องจากใช้เรดาร์ที่ฝังอยู่ใต้โลโก้เนี่ยเรดาร์ก็มีข้อจำกัดในสภาพอากาศที่เลวร้าย
ไม่อ๋อมันห่างกัน 30อ๋อโอเค อืมอืม ครับ
สภาพถนนที่ขึ้นลงเนิน
หมอกควัน
สภาพถนนที่ไม่ใช่ทางตรงเป็นโค้งไปมา
อ๋อ
อะไรประมาณนี้เขาจะขึ้นไว้ว่าระบบจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็อย่าพึ่งระบบจนเกินเหตุแต่หลายครั้งมันก็ช่วย
อืม
save
ครับ
ให้เราได้ แต่อย่างที่บอกสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเรา แต่ว่าพวกนี้มีมันก็ช่วยครับก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
ตัวนี้นอกจากมันมี blind spot warning มันมี forward collision mitigation แล้วมันยังมีอีกระบบหนึ่งที่เป็นจุดขายคือ UMS
อ่าฮะ
UMS คือ Ultrasonic Misacceleration Mitigation System เหมือนเดิมอีกระบบตัวนี้ก็คือจะช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์หากเราเร่งคันเร่งผิดพลาดรุนแรงใส่สิ่งกีดขวาง
อ๋อ
เช่นเราจอดในที่จอดรถข้างหน้ามันก็อาจจะเป็นตึกเป็นผนังขอบ แล้วเราดันเข้าเกียร์พลาดแทนที่จะถอยไปสับเป็นเกียร์หน้าแล้วเร่งทันทีทันใดเนี่ย
อืม อืม อืม
ระบบก็จะตรวจจับแล้วก็จะตัดกำลังหน่วงเครื่องไว้ไม่รู้กี่วิผมจำไม่ได้แล้วก็เป็น
ครับ
safety อย่างหนึ่งแต่ยังไม่เคยลองใช้
อ่าลองไหม
คือพวกนี้มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยขึ้นโอ้มันก็โอเคนะเฮ้ยกระบะข้างหน้าทะเบียนราชบุรี เฮ้ย
โอเควันนี้เราก็มาเที่ยว ฤดูฝนนะครับก็ได้โอกาสถามผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบ่อยนะถึงแม้ว่าอย่างผมเนี่ยเป็นคนขับรถมานานแต่ไม่ได้
โอเค
โอ้โหเชี่ยวชาญทางหลวงแบบปูรูทางหลวงแบบพี่หมอนะก็เลยมาแลกเป้ลี่ยน
เฮ ยกูลูเก้
ครับแล้วไอ้ตัวที่มันมากับ2017นี่มันตัวอะไรพี่หมอไอ้อะไรนะกึ่งอัตโนมัติอ่ะ
ถ้าเป็นปาเจโร่สปอร์ตรุ่นปัจจุบันก็คือเป็นเหมือนเวอร์ชัน
ไอ้ อ่า
ที่ออกมาปี 2005 ตอนปลายปีคือเวอร์ชันแรก
ครับ
หลังจากนั้นก็มี การทำ minor change ครั้งหนึ่งกับปี 2017 2017 นี่ก็มีอุปกรณ์หลักๆ ที่เพิ่มมา 2 ตัวในตัวขับสี่ตัวท็อปก็คือ Rear Differential Lock ล็อกดิฟหลัง
ครับ
อีกอันหนึงก็คือ Cruise Control แบบ Adaptive Adaptive คือปรับได้ปรับได้ที่นี่คือปรับตามคันหน้าก็เทียบเท่าเหมือน
อืม เหมือนรถ
Ford Everest ก็คือนอกจากเราล็อกความเร็วไว้ที่เราต้องการแล้วมัน Adaptive ก็คือถ้าคันหน้าเบรกก็เบรกตามคือหน่วงความเร็วลงคันหน้าเร่งออกไปอีกมันก็เร่งตาม
เหมือนเบนซ์เลยนะ ครับ อ๋อ ครับ แป้งตาม
ประมาณนี้ อันนี้ก็ยังไม่เคยลองเองแต่เคยไปนั่งมีพี่ที่รู้จักกันคนหนึ่งพาไปนั่งคันที่เป็น Adaptive เออมันก็เข้าท่าดี แต่ราคาก็ปรับขึ้นประมาณแสนกว่านะจากตัวนี้
ครับเขาก็น่าจะใส่อะไรมาเยอะเหมือนกันนะ อาจจะแก้ข้อบกพร่องรุ่นแรกๆไปอะไรไปเนาะ
อะไรประมาณนั้นครับแล้วก็เพิ่มเดี๋ยวนี้จะพูดศัพท์บ้านๆก็คือกักไว้ก่อนรอ
อ่าประมาณนั้น อ่า
minor change แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เพิ่มราคาอะไรอย่างงี้มันก็เป็นธรรมดาคงไม่ใช่จะรถรุ่นนี้รุ่นเดียว
<laughs> ครับ ใช
คือ่ใครที่ซื้อทีหลังมันก็ย่อมได้อะไรที่มากกว่า คนที่ซื้อครั้งแรกอยู่แล้ว ส่วนเรื่องราคาก็ส่วนใหญ่มีแต่ปรับขึ้นนะ แต่ปรับขึ้นมากขนาดไหนก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
<laughs> ตามนั้น
รู้เรื่อง
ก็โอเคก็ระบบรักษาความปลอดภัยเนาะแต่เราก็ต้องรู้ข้อจำกัดรู้เงื่อนไขในการใช้มันไม่ใช่ว่าเราจะใส่แบบไม่รู้เรื่องเลยบางทีมันก็อยู่ในคู่มือเบื้องต้นนะเนาะ
ใช่ จริงๆ ส่วนใหญ่อยู่ในคู่มือหมดแล้วแต่ว่าเราจะอ่านไหมอันนั้นที่หนึ่งสองคืออ่านแล้วรู้เรื่องตามนั้นไหมเพราะต้องยอมรับว่าคู่มือรถอย่างคู่มือรถรุ่นนี้เนี่ยอ่านแล้วบางทีเราแอบรู้สึกว่าจับได้ว่าเหมือนไปอะไรดีแปลภาษาอังกฤษมาอีกทีอะ
อ่าเราไม่อ่านกัน ใช่ อืม
คำอ่านมันแปลกๆมันเหมือนแปลมาดุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
แปลกๆอ่า
บางคำถ้าเราแปลตรงตัวเลย
แปล
มันจะไม่ค่อยได้ใจความทางภาษาไทย
อ่า มันไม่ได้แปลผ่านประสบการณ์เนาะ
ทีนี้คุณก็ต้องมา เอออะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนกับว่า translate ออกมาแบบ
แปลผ่านตัวอักษรอ่า
auto น่ะอย่างเงี้ยเออ
ถ้า ถ้าเป็นภาษาผมมือถ้าเป็นภาษาผมนะคือคุณยังไม่เห็นตามจริงอ่า
เออ ใช่ใช่
ใช่
ก็ต้องยอมรับว่าเรารถญี่ปุ่นนะมันก็คู่มือเนี่ยมันก็แปลมาอีกทีอะไรอย่างนี้
คุณ ก็จะ ก็จะ
ไม่รู้ว่าแปลจากแปลจะแปลหรือแปลอังกฤษอะไรอย่างนี้แต่ว่า
แปล แปลตามหลักภาษา
จริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็คือก็ต้องพยายามอ่านพยายามทำความเข้าใจ
เข้าใจ
ที่เหลือก็อาจจะเป็นเรื่องของคลับรถสมาคมกลุ่มอะไรรวมตัวกันเพื่อที่จะแชร์ข้อมูลกันเพราะว่าความถนัดทางด้านรถยนต์หรือการใช้รถแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกันการรวมกลุ่มการมาแชร์ข้อมูลอันเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เพราะเดี๋ยวนี้รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็มีคลับย่อยของตัวเองอยู่แล้วคลับของผู้ใช้รถนั้นๆ
เส ที่ช่วย อ่า
ผมว่าตรงนี้ก็ช่วยเราจะเลี้ยวตรงนี้แล้วใช่ไหม
ซ้ายครับโอเคครับท่านผู้ชมครับอันนี้สำหรับคลิปทริคดีๆเอามาฝากกันสำหรับ อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยนะครับสำหรับที่ให้มากับรถในรถสมัยใหม่ก็เราก็ทำความเข้าใจกันนะครับ
คร
โอัเค
บ
CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับ
ครับ
คุณพี่หมอครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย